เราจะ transform ข้อมูลจากตารางด้านซ้ายมือให้กลายเป็นตารางด้านขวามือ ข้อมูลในตารางด้านซ้ายมือจะเป็นชุดๆ ชุดละ สอง คอลัมน์ มีโค้ดและ name สลับกันไป เราจะเอาข้อมูลชุดนี้นะครับ มาซ้อนกันให้กลายเป็นตารางนี้ ขั้นตอนของเราที่จะทำกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาบรรทัดนี้ออกก่อน เพราะว่ามันเป็นหัวคอลัมน์ เราไม่ใช้ข้อมูลบรรทัดนี้ จากนั้นเราจะรวมข้อมูลทุกคอลัมน์ให้เหลือคอลัมน์เดียวนะครับ ผมไปขั้นตอนแรกนะครับ ผมไปเอาโค้ดออกก่อน ไม่เอาบรรทัดชื่อโค้ดนะฮะ แล้วก็ผมสั่ง add column นะครับ แล้วก็เป็น add index column from หนึ่ง เราได้ index column มาแล้ว จากนั้นผมเลือกที่ index column ตัวนี้ แล้วก็ไป transform แล้วก็เลือกเป็น unpivot other column ข้อมูลที่ได้นะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเรามารวมกันเป็นคอลัมน์เดียวกันแล้ว ชื่อ value โดยที่มันจะแบ่งเป็นเซตแบบนี้ เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง เซตที่สาม ดังนั้นเราจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์ โดยที่จะระบุว่าข้อมูลแต่ละชุดนั้นเป็นเซตหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะฮะ วิธีทำนะครับ ไปที่ add column แล้วก็ index column from หนึ่ง เราสร้าง index column ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ จากนั้นเราต้องการแบ่งเซตแรกคือตรงนี้ เซตที่สองคือตรงนี้ เซตที่สามคือตรงนี้ ดังนั้นถ้าเราหารด้วยสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ค่าเป็นหนึ่ง หารสองตัวนี้ก็จะได้เป็นสอง ตัวนี้ก็จะได้เป็นสาม ลองหารดูนะครับ ไปที่ add column นะครับ แล้วก็ divide หารด้วยสองนะครับ ได้มาแล้วแบบนี้นะฮะ คอลัมน์นี้ จากนั้นเราสั่ง round up นะครับ ไปที่ transform แล้วก็ round up ผลที่ได้นะครับ ตอนนี้ ข้อมูลชุดแรกเป็นเลขหนึ่ง ข้อมูลชุดที่สองเป็นเลขสอง ข้อมูลที่สามเป็นเลขสามนะครับ จากนั้นนะครับเราสั่ง group by ที่คอลัมน์ division นะครับ ไปที่ home แล้วก็ group by เราเลือกเป็น all row ไว้นะครับ กดโอเค ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันก็จะจัดกรุ๊ปให้อย่างกรุ๊ปหนึ่งก็คือข้อมูล A Apple ตรงนี้ กรุ๊ปที่สองก็คือ C cat กรุ๊ปที่สามก็คือ F fan ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ที่ Formula Bar ตัวนี้นะครับ ผมกด Shift Enter จัดบรรทัดนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ Type Table เราไม่เอานะครับ เราลบทิ้ง แล้วก็เราเก็บไว้แต่ underscore อย่างเดียว เราจะเลือกคอลัมน์นี้นะครับ value ดังนั้นเราจะพิมพ์ value เข้าไปตรงนี้ เปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็ value ผลที่ได้นะครับจะออกมาเป็น list จากนั้นเรากด expand นะครับ ตัวนี้ extract value แล้วก็เราเลือกตัวคั่นเป็นเครื่องหมายคอมมากดโอเค จากนั้นไปที่ transform นะครับ แล้วก็ split column by delimiter เลือกเป็นคอมมากดกดโอเค เราก็จะได้สองคอลัมน์แยกออกมาแล้ว ทีนี้ชื่อคอลัมน์ตัวนี้เราสามารถแก้ได้นะครับ ผมแก้เป็นคอลัมน์แรกผมเป็น letter แล้วก็คอลัมน์ที่สองผมแก้เป็น name แล้วก็ลบคอลัมน์ที่ไม่เอาทิ้ง ได้คำตอบที่เราต้องการแล้วนะครับ กรณีถ้าเป็นสองคอลัมน์สามคอลัมน์สี่คอลัมน์ก็คอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสามคอลัมน์เวลาหารก็หารด้วยสาม สี่คอลัมน์เวลาหารก็หารด้วยสี่จะเห็นว่าวิธีปกตินะครับ apply step จะค่อนข้างยาวมีหลายสเต็ป เรามาลองใช้ mcode กันบ้างนะครับ ที่คอลัมน์หนึ่งนะครับ ผมจะไม่เอาบรรทัดแรกตัวนี้นะฮะ ผมเลือกฟิลเตอร์แล้วก็ผมเอาโค้ดออก จากนั้นผมไปที่ add column แล้วก็ add index column from หนึ่ง เราได้ index column มาแล้ว แล้วก็เราเลือก index column ไว้ไปที่ transform แล้วก็ unpivot other column ตอนนี้คอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ชื่อ value คอลัมน์นี้ ที่ apply step ตัวนี้นะครับ ผมกด เอฟ สอง ผม rename ให้ชื่อสั้นนิดหนึ่งจะได้อ้างอิงง่าย ชื่อ step นี้เป็น unpivot จากนั้นเราไปที่ add step ตัวนี้นะครับ ที่ formula bar มันอ้างอิงชื่อ unpivot อยู่ก็คือ step นี้ เราต้องการเอาคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ value เราเปิดวงเล็บแล้วก็พิมพ์ value เราจะได้คอลัมน์นี้ออกมานะครับ คอลัมน์ value แต่ว่าข้อมูลมันเป็น list นะครับ ตัวนี้มันเป็น list อยู่ เราไม่ต้องการ list เราต้องการเป็น table ดังนั้นเราใช้เครื่องหมายก้ามปูครอบไปอีกรอบหนึ่ง กดลงไป ตอนนี้เราได้เป็น table แล้ว โดยที่คอลัมน์นี้ชื่อ value สเต็ปถัดมานะครับ เราต้องการแบ่งข้อมูลเป็นชุดๆ ชุดแรกก็คือ A Apple ชุดที่สองคือ C Cat ชุดที่สามคือ F Fan ดังนั้นคอลัมน์ใต้เนี่ยนะครับ มันต้องถูกดึงออกไปสร้างเป็นคอลัมน์ใหม่ บรรทัดนี้ก็เช่นกัน ต้องถูกดึงไปสร้างเป็นคอลัมน์ใหม่ ดังนั้นตรงนี้นะครับคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ เราจะใช้เป็น table dot split เปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็คอมมา เราจะสร้างเป็นสองคอลัมน์ พิมพ์เลขสอง ข้อมูลจะถูกเปลี่ยนเป็น list นะครับ โดยที่ใน list ก็จะมี table ทั้งหมด หนึ่ง คอลัมน์ ตัวนี้ คอลัมน์ชื่อ value เป็น A apple บรรทัดที่สองก็เป็น C cat จากนั้นนะครับ table เนี้ยเราต้องการ transform ออกมานะครับ ให้กลายเป็นสองคอลัมน์ คอลัมน์แรกก็คือคอลัมน์ C คอลัมน์ที่สองก็คือคอลัมน์ที่เป็น cat ตัวนี้มีสองคอลัมน์ ดังนั้นคำสั่งที่จะเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นคอลัมน์เดียว ให้กระจายเป็นสองคอลัมน์ลักษณะนี้ มันคือคำสั่ง table dot transpose ผมไปที่ add step ตัวนี้นะครับ เราจะ transform list ตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นผมใช้ list dot transform เราพิมพ์ list dot transform รอไว้นะครับ จากนั้นที่ each ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น table อยู่ underscore คือค่า table ดังนั้น เราจะใช้ table dot transpose นะครับ ครอบลงไป มัน transpose ออกมาเป็นสองคอลัมน์แบบนี้แล้ว ทีนี้เราต้องการเอาคอลัมน์ทั้งสองคอลัมน์นะครับ แต่ว่าเราต้องการบรรทัดแรก ตัวนี้คือบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่งใน query มันจะอ้างอิงด้วยเลขศูนย์ ดังนั้นเราจะเลือกบรรทัดนะครับ เปิดวงเล็บแล้วก็เลขศูนย์ เราเลือกข้อมูลบรรทัดที่ศูนย์ออกมาแล้ว โดยที่มันมีสองคอลัมน์ คอลัมน์หนึ่งคือข้อมูล A คอลัมน์ที่สองคือข้อมูล Apple ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คอลัมน์หนึ่งคือ C คอลัมน์สองคือ Cat จากนั้นเรา transform ตัวนี้ต่อนะครับ เราต้องเปลี่ยน record ก็คือค่าตัวนี้ให้กลายเป็น table นะครับ ดังนั้นเราจะใช้คำสั่ง table dot from record แล้วก็ comma เราจะทำไมไม่ได้เดี๋ยวนะครับ from record อ๋อต้องเติม s โอเค comma จากนั้นนะครับ เราจะอ้างอิงชื่อคอลัมน์ก็คือ เปิดวงเล็บแล้วก็เป็นคอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สองปิดวงเล็บ ได้ออกมาแล้วครับ เป็นคอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สองทีนี้เราอยากได้คอลัมน์หนึ่งเป็น letter นะครับ ก็แก้ได้ คอลัมน์สองตัวนี้เป็น name จะเห็นว่า step จากการใช้ mcode นะครับ มันจะสั้นกว่าในกรณีแรกที่เราทำกัน